ถังดับเพลิงชนิดนี้เรียกว่าผงเคมีแห้ง นะครับผงเคมีแห้งดูตรงไหนผงเคมีแห้งก็คือ มันจะเป็น dry chemical fire โอเคนะ ถังดับเพลิงนี้ก็ดับเชื้อเพลิงได้ทั้งหมด3ประเภท นะครับอ๋อ ได้แค่3ประเภทเขาเขียนไว้3 A B แล้วก็อันนี้คือ E electric C เขาไม่ C ใช้ไม่ได้ อันนี้คือ A B แล้วก็ D นะครับ A B C โทษที A B C นะครับ เพราะงั้นดับได้ทั้งอะไรฮะ A B B ก็คือ oil and gas อย่างที่เราจะดับนี่แหละคือไฟจาก LPG นะครับ นี่การใช้ถังดับเพลิงนะครับคร่าวๆที่ไปคร่าวๆนะครับ ก่อนใช้ก็ควรตรวจสอบอะไรบ้างฮะ ง่ายๆ ก็เรื่องอะไรฮะ เกจวัดความดันเป็นไงครับเกจ ดูไหมฮะเกจมาดูได้นะครับใกล้ๆ เกจวัดความดันเนี่ยก็ดูง่ายๆนะครับ อยู่ในระดับปกติคือสีเขียวนะครับ อย่างที่เคยเห็น ถ้า แรงดันเกจตกไปทางขวาเป็นไงฮะ ไปทางขวาไปทางขวานี่คือปกตินะ
ใช้ได้อยู่
แสดงว่ามีการอัด pressure สูงเกิน มันก็จะตกไปทางขวานะครับ ดูได้ทางขวา นะครับ ส่วนทางซ้ายเป็นไงฮะ ทางซ้ายจะเขียนว่าอะไร recharge แสดงว่าถังดับเพลิงนี้อาจจะรั่ว หรือใช้งานไปแล้วถูกไหมฮะ ก็เลยเกจตกมาทางซ้าย เพราะนั้น ควรเอาไปทำการใช้ซะหรือเอาไปเติมซะนะครับ recharge ซะให้มันเต็มนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ต่อไปก็ดูนะครับ สายยางนะครับ สายยางสภาพเป็นไงฮะไม่แตกลายงานะครับ สภาพใหม่ เกลียวข้อต่อต่างๆ ไม่หลวมไม่นะครับ ไม่คายนะครับ พร้อมกับดูปลายหัวฉีดก่อนนะครับอ้าวแกะเลย ดูปลายหัวฉีดนิดนึงนะครับ อันนี้หัวฉีดรุ่นนี้ดี จะมีที่ปิดให้ บางพื้นที่อาจจะเป็นไงฮะ ใช้งานมากๆ ยางหาย พอยางหายก็อย่างที่ผมบอกว่า อาจจะมีรังอะไรเข้าไปทำได้นะครับ เพราะงั้นพอฉีดมามันก็เป็นไงฮะ ไม่ออก นะครับ โอเคปิด นะครับ สภาพทั่วไปนะครับ ทีนี้การใช้งานนะฮะก็ดู คนถนัดมือไหน ก็ถือมือนั้นนะครับ คือถือคือมือนั้น อย่างสมมตินี่ถนัดมือไหน มือขวามือซ้าย
ครับ
คนนี้ถนัดมือขวา ถนัดมือขวาก็ต้องเอามือขวาแกว่งสาย ถูกไหมฮะ ถ้าคุณบอกว่าคุณถนัดมือซ้าย คุณต้องถนัดมือซ้ายย้ายมา โอเค ก็เอามือซ้ายแกว่ง แกว่งนี่คือไม่ใช่จะแกว่งไม่ใช่แกว่งอย่างนี้นะครับ ถ้าแกว่งอย่างนี้ก็ต
ที่ตัวเรา
ีตัวเพื่อนแล้วกันนะครับตีอย่างเงี้ยฮะเนี่ยถ้ามันตีแรงก็โดนนี่นะครับ เพราะงั้นก็ ควรถือให้มันเหมือนแบบจับให้มันมั่นๆนะครับ ก็วิธีการใช้ก็มีแค่นี้นะครับถนัดมือไหนมือนั้นแกว่งนี่หลักการนะครับ ถ้าคุณไปใช้มือที่ไม่ถนัดแล้วแกว่งเป็นไงครับ คุณก็จะส่ายาน ของไฟ มันก็ไม่ถนัดถูกไหมคุณก็ฉีดไปเรื่อยเลยนะครับนี่คือการใช้ ต่อไปดูถังอีกประเภทหนึ่งยกมานะครับถังประเภทนี้ก็คือถังอะไรฮะ มันจะไม่เหมือนผงเคมีแห้ง นะมันจะไม่มีเกจถูกไหม มันก็จะบรรจุ แต่ gas เข้าไปเฉยๆก็คือถังนี้คือถัง CO2 เพราะลักษณะปลายนะครับ ดึงออกมา ลักษณะปลายหัวฉีดก็จะเป็นแบบปลายบานแบบนี้นะครับไม่ใช่แบบผงเคมีแห้งนะครับทีเดียวก็ดับแล้ว ไม่ให้ดับแล้วนะ ดับแล้วเห็นไหมอันนี้ คุณฉีดไปเนี่ยโดนเชื้อเพลิงตกมาถ้าเป็นน้ำมันเป็นไงฮะ ติดข้างล่างแล้วนะครับผู้หญิงลองเลยครับ ฉีดเข้าไปที่ฐานนะครับอย่าฉีดเข้าไปที่ใต้มันเลยมันจะฟุ้งนะครับ ฉีดนิดเดียวไม่ต้องเข้าใกล้ไม่ต้องเข้าใกล้นะครับ
สวย
โอเคแค่นี้ก็ดับ อยู่เหนือลมนะครับเหนือลม เปิดแรง พอผมที่แม่งฉีด เป็นไงฮะแม่ค้าเจออย่างนี้แม่ค้าหนีไหมว้ายวิ่งเดี๋ยวฉีดให้ดูปึ้งเดียวเอง ดับแล้ว เป็นไงครับบ้านคุณมีสักถังหนึ่ง เป็นไงอย่างป้าหาภัยเมื่อวานเป็นไงฮะ โอ้โห หนีวิ่งหนีหมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ไม่ต้องไปกลัวเลย เป็นร้านค้าเป็นไงฮะวิ่งไหม พูดเดียวนะครับเป็นไงเดียว ครับเปิดแล้ว ไม่ต้องเข้าใกล้ด้วยเห็นไหม ป้าเขาไม่มีความรู้เป็นไงครับ หนีบ้านเป็นไงเสียดายไหมฮะ เงินไม่เท่าไหร่นะครับ นี่คือคนที่ขาดความรู้นะครับ คุณก็หนีไปนะครับคุณก็รีบไปไม่ยอมดับมันนะครับ เสียดายนะครับบ้าน ทำมาตั้งเท่าไหร่ฮะชีวิตนะครับ